ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
คุณต๋อยครับขอบพระคุณครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับผมมั่นใจว่าอาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกผมพูดเองเพราะว่าเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ใช่
ผมสนับสนุนคำพูดของพี่ณวัฒน์ครับ
ถูกต้องว่าไง
งั้นผมหนูขอ
มันอร่อยจริงๆอ่ะ
หนูขอสนับสนุนพี่อ้อด้วยครับ
ครับผม
ครับ แต่ผมพูดจากหลักฐาน
ฮะ
หลักฐานมันทนโทษแบบนี้ มันหนีไม่พ้น
ใช่
นี่ไม่พ้น
มันอร่อยที่สุดในโลกจริง
อร่อยจริง
ๆ
ใช่ไปไหนก็ขายดี
และอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกของไทยที่อยู่และก็ผ่านรายการครัวคุณต๋อยอยู่ในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยแล้ว
ครับ
ท่านอย่าได้ทิ้งของมีค่าในชีวิตของท่านใครมีโทรศัพท์มือถือแล้วไม่มีแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยขอให้จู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 
ถ้าไม่โหลด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ถ้าไม่มี
ไม่เป็นไร
บอกลูกหลานเลยมีซะแค่
ก็มีซะมีซะมีซะ
มีนะครับไม่งั้นถือว่าเชย
นั้นเอง
ถูกต้องครับมา
ตอบจดหมายดีกว่า
มาสวัสดีครับพี่พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมละเบื่อจริงๆครับ
อ่า
พวกผู้หญิงเป็นพวกที่ยากแท้ที่จะอย่างถึง จริงๆผมงงมากเลยครับ
เดี๋ยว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  ไปสักไกลเลยเดี๋ยวก็ หลุดไป
ผมงงมากเลยครับผมนั่งดูละครเรื่องใหม่กับเมียอยู่
ครับ ครับ
ดูไปแค่สิบนาทีเธอปิดทีวีฮะ
เอา ไหนไง
ผมว่าเอ้ากำลังสนุกเลยที่รักปิดทำไมอ่ะ
เออกำลังดูดีๆเออ
ปิดทำไมคะ เมียบอกไม่ชอบนางเอกใหม่
เออ
ดูแล้วไม่สบายหูไม่สบายตา
เออ
ผมก็บอกโอ้ยสวยดีออกหุ่นก็ดีด้วย
โอ้สวยแล้วไอ้นี่ไอ้นี่โง่โง่โง่
ไปพูดอย่างนี้ทำไม
โง่โง่
เนี่ย ผมว่านะอีกหน่อยนางเอกคนนี้ต้องดังแน่ๆเลย
อ้าวอ่านั่นละ
นั่นละ
เมียก็บอกว่าสวยหุ่นดี
จบ อ่า
ตรงสเปคกันสิ
อ่าเดี๋ยวโห
อาได้เดีย
นี่หึงนะ
นั่นไงล่ะ
ผมก็บอกว่าแหมรู้ใจหึงเหรอจ๊ะ
เออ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 
เมียก็บอกเปล่า
อืม
ผมก็เข้าไปกอด
โอ้น่า
อืมแล้ว
แล้วแล้วผมก็กระซิบข้างๆหูเธอว่า
รัก เออเออ
หึงใช่ไหม
เออเออ
เมียก็บอกว่าเปล่า
โอ้ย
เออ
เออเสียงสูง
สักพักผมก็กอดแน่นเลยโอเคงั้นก็หอมทีหนึ่ง
อันนั้น
สักพักหนึ่งเมียผลักกระเด็นแล้วถีบผม
เอ้ย
โอ้ยทุกที
เขาบอกเนี่ยถ้าจะหอมกูไปนู่นเลยไปไปกอดทีวีหอมนางเอกในทีวีมึงเลย
เออ
ผมก็เลย
เออนี่นี่ไม่หึงนะเนี่ย
ผมก็เลยพูดสามคำนั่นไงกูว่าแล้ว
ว่า
เออ
นี่ครับนั่นไงกูว่าเลย
นี่นี่ขนาดนี่ขนาดไม่หึงนะครับ
อ่า
ไม่หึงไม่หึงถีบกระเด็นเลย
ไปโดนทีวีนี่
โอ้แย่จริง
แต่ว่าล่าสุดเขาดีกันแล้วเขาจะไปเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ๋อถ้าดีกันแล้วจะไปเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นจังหวัดที่คุณอ๊อและก็ผมเนี่ยนะครับเป็น
อ๋อ
ครับ
บ้านเกิด
คนที่มีเชื้อสายอยู่ที่นั่นไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เกิดเราไม่โกหกเราเกิดกรุงเทพ
ครับ เราไม่โกหกเราเกิด
อ๋อ
เราเกิดกรุงเทพนะครับเกิดกรุงเทพในตรอกแห่งหนึ่งนะครับ
กรุงเทพ
อ่า
แล้วก็ฮะ
โอ้โห
พอละเวลามีน้อยเดี๋ยวค่อยเล่าประวัติ
อ๋ออ๋อแล้วค่อยเล่าประวัติโอ้ท่านผู้ชมมันรันทดนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดไปสุราษฎร์ธานีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ร้านเกี๊ยวปลาจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งต้นที่ถนนหน้าเมืองตรงศาลเจ้าแม่กวนอิมมูลนิธิมุทิตาจิตธรรมสถานซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือจากนั้นขับตรงไปบนถนนหน้าเมืองประมาณร้อยเมตรร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือเยื้องกับห้างโคลิเซียม มาจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่กินเกาเหลาเกี๊ยวน้ำที่ร้านเกี๊ยวปลาถือว่าผิด ร้านนี้นะครับเปิดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยถึงปัจจุบันนี้ก็จะหกสิบปีแล้ว เตี่ยซึ่งเป็นคนจีนแต้จิ๋วเนี่ยเดินทางมาไทยใหม่ๆก็เริ่มจากการเดินหาบขายมาก่อน พอเก็บเงินได้เตี่ยก็เปิดร้านเป็นของตัวเอง ปัจจุบันนะครับทายาทรุ่นที่สองเฮียเว้งกับเจ๊แป้นนะครับสองสามีภรรยามาสืบทอดกิจการต่อ มาร้านนี้นะครับต้องไม่พลาดบะหมี่แห้ง เล็กต้มยำ แต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินเกาเหลาเกี๊ยวน้ำถือว่าผิด วิธีทำลวกถั่วงอก จากนั้นใส่ผักกาดหอมตามด้วยเกี๊ยวปลาปลาม้วนลูกชิ้น โรยหน้าด้วยต้นหอมตั้งฉ่ายกระเทียมเจียวปรุงรสด้วยน้ำปลาและพริกไทยจากนั้นใส่น้ำซุปร้อนๆก็ยกเสิร์ฟได้เลย เคล็ดลับ เกี๊ยวปลาทำจากปลาอินทรีย์และด้วยกรรมวิธีการทำที่พิถีพิถันจะทำให้เกี๊ยวปลาหอมเด้งและไม่มีกลิ่นคาว ที่สำคัญต้องทำใหม่ๆสดๆทุกวันไม่มีค้าง น้ำซุปจะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติปรุงรสเล็กน้อยด้วยเกลือกับซีอิ๊วขาวเท่านั้น เกาเหลาเกี๊ยวน้ำราคาเจ็ดสิบบาท ร้านเกี๊ยวปลาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเปิด แปดโมงครึ่งนะครับจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้อยู่ในรายการแล้วครับ
นี่ เลยฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ
มาเลยมาเลย เอาแปะ
หยิบถ้วยมาหรือหยิบถ้วยมา
โอเคโอเค
ก็
อันนี้อันนี้มีน้ำแล้วตั้งไว้ต่างหาก
อันนี้อันนี้
อ่ะ
อันนี้ของใคร
อันนี้ของใครอ่ะ
ของผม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 
อัน เอา เอาอันนู้นอันนั้นอาจจะมาก่อนโอเค
อ่า
อ๋อ
อันนี้ใส่
มาเลยมาเลย
ให้เขาก่อนให้เขาก่อน
ไม่เป็นไรฮะอันนี้ต้องให้ประธาน
ท่านผู้ชมฮะร้านเกี๊ยวปลาเนี่ยนะฮะเปิดตั้งแต่
พอเรียวพอเรียวอ่ะ
อ่าท่านประธานท่านประธาน
แปดโมงครึ่งแล้วไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมปิด
อ่ะทางประทาง
อ่าน้ำคุกคิก
สองโมงครึ่งก็ปิดแล้วดูดิ
มาอ่าน้ำคุก
ใช่ครับใช่ครับ
ดูดิ
คิกน้ำคุกคิกน้ำคุกคิก
อ่ะของของเฮียออนะ
น้ำคุกคิก
โอ้โหน้ำคุกคิกน้ำคุกคิก อันไหนคุณอ๋ออันนี้ป่ะนี่คือเกี๊ยวปลาใช่ป่ะ
นี่น้ำคุกคิกของคุณ
นี่นี่
นี่อันนี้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 ใช่ไหม
อ่าอืม
อันนี้เกี๊ยวปลา
อันนี้คือนี่ใช่ไหม
น้ำคุกคิกน้ำคุกคิก
เอาน้ำออก พี่ใส่
อืออร่อย
อารยาปลาติดคอแล้วลูกค้าตายนิ่น
พี่พี่วัดเอาช้อนพี่วัดเอาเอาแอบเอาพริกไปใส่สองช้อนอะใส่ซ่อนไว้อะ พี่ใส่
ไม่จริงอะ
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่ครูครูจะตีใคร
เดี๋ยวชมชิมก่อนเห็นไหมเผ็ดไหมเผ็ดไหม
เหม็นเป็นไรเลย
เออ
อ้าว
แลกกันแลกกันหนูแลกกันหนูแลกกันหนูแลก
เออ อืม
แลกกันหนูแลกกันหนูแลกกันหนู
น้ำซุปอร่อยมาก โอ้ย
แกล้งเขา
ไม่ได้แกล้งเขาบอกอยากกินอะไรก่อนกลับบ้านให้มันร้อน
นี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูแกล้งไม่แกล้งนี่น้ำของผมสีนี้นะ
ๆอ่า
แล้วดูนะแล้วน้ำเขาสีนี้ดูเลยแกล้งไม่แกล้ง
ขอโทษครับ
นี่ นี่นี่
โอ้ยขอขอโทษด้วยนะ
ไปขอโทษกันดิ ขอขอโทษนะกินเลยกินเลย
เออ
โอ้โหดูดิน่าสงสารจริง
อืม acting
น่าสงสารจริงเลย มีเย็นตาโฟด้วย
นี่อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าไปร้านนี้ต้องทานเย็นตาโฟด้วย
อืม
ใช่ก็
คู่กันกับเมนู
เขาจะสั่งสองอย่างครับเกาเหลาเกี๊ยวน้ำแล้วก็เกาเหลาเย็นตาโฟ
นะฮะ
นี่พูดตรงๆเลยนะลูกชิ้นปลาเขาเกี๊ยวปลาเขานะ
อร่อย
ไม่ไม่ไม่ได้โน่นนี่นะหากินไม่ได้อย่างเงี้ยหาไม่ได้มันเหนียวแน่นดีมากๆเลย
แล้วดูอันเนี้ย
อย่าพลาดเด็ดขาดเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งปิดบ่ายสองครึ่งนะถ้าบ่ายกว่านี้ไม่ได้รับประทาน
อืม
confirm เวลาทานใส่พริกเยอะๆ
พักตรงนี้สักครู่นึงเอาอีกแล้ว พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ขนมเปียกธัญพืชครับ
กินเสร็จปั๊บ ขึ้นสวรรค์
ผมอยากจะพูดว่าเนี่ยกะทิก็ต้องเป็นกะทิอย่างนี้
ขนมเปียกธัญพืชรับจากหนูเลยครับ
เอาแล้ว
ตึ๊บคะแนนเต็มตึ๊บคะแนนเต็มตึ๊บคะแนนเต็ม
นั่นไงเรา ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้